ลีโอ พวกเรานั้นคอยจับตาดูนายมาเสมอเลยละ ฉันนั้นคิดว่านายจะซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมแล้วไม่ออกมาซะอีก จนสุดท้ายนายเองก็กล้ามาเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวนี้นะเนี่ย ลีโอ นายบาดเจ็บ ไม่เป็นไร ฉันสบายดี ระวัง ลีโอ เฮ้ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ฮ่า ลีโอ ในตอนนี้แกไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ อย่าว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นเลย ยอมแพ้ซะดีกว่านะ เอ้ย บ้าจริง เดี๋ยวก่อน พวกนายต้องการกุญแจนี่ใช่หรือเปล่า งั้นเอามันไปสิ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุด ฮะชึบ ไม่ นี่มันคือของของลีโอ พวกนายไม่สามารถเอามันไปได้ ฮ่า ฮะชึบ เฮ้ย บ้าจริง ฮะ อะไรกัน กัดมัน กัดมันเลย งับชับชับชับยำ เฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน มันเกิดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้า หา มันเกิดขึ้นกับวันนี้ไง แต่ว่าคุณนั้นมายุ่งกับผู้หญิงผิดคนแล้วล่ะ อ้า เข้าตา เฮ้อ คุณนี่เสียงดังเกินไปแล้วนะ อยู่ที่นี่นะ หุบปากซะเดี๋ยวนี้ สลบแล้ว โอ้ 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 คุณยอดเยี่ยมมากเลยครับ คุณลิว เฮ้อ จัดการให้แล้วนะ แล้วก็อย่าเรียกฉันว่าคุณลิว ฉันไม่ชอบมัน เรียกฉันว่าราชินี โอ้ เดี๋ยวสิ นี่มันบ้ามากเลยนะ โอ้ โอ้ โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวสิ นี่แขนของฉันเจ็บเลยนะเนี่ย หยุดก่อน หยุดก่อน เฮ้ย ฉันจะจริงจังนะ ถ้าคุณนั้นยังไม่หยุดตอนนี้นะ ตายซะ โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไม่ไปกับคุณง่ายๆแน่นอน เฮ้ ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันเข้าไปในสมองของพวกเขานะ เฮ้อ ร่างกายของฉันนะแข็งแกร่งมากกว่าเหล็ก สามารถต้านทานระเบิดทำลายล้างของฉันได้ เฮ้อ จะมีอะไรอีกเข้ามาได้เลย พวก อะไรกัน ไม่จริง เฮ้ยเดี๋ยวสิเป็นไปได้ยังไงกันเป็นไปไม่ได้นะเท้าของผู้ชายคนนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเหล็กอีกงั้นเหรอเนี่ยหรือว่ามันทำมาจากอะดาเมนเทียมโอ้โหไม่จริง เฮ้ย ความเจ็บปวดที่โคตรจะรุนแรงคือ เฮ้อคุณไม่คิดอย่างนั้นงั้นเหรอฉันพยายามที่จะเป็นสุภาพบุรุษและหลีกเลี่ยงใบหน้าสวยๆของคุณเลยนะ แต่จากนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่มีความเมตตากับคุณอีกต่อไปและเข้าไปทำลายล้างหน้าของคุณสวยๆนั่นไง ส้นตีน ฮะนี่เขาพูดจริงแฮะ ไอตัว พิโรธ เฮ้เธอไปไหนแล้วงั้นเหรอเนี่ย เฮ้อดูเหมือนว่าเธอนั้นจะห่วงใยใบหน้าสวยๆของเธอนะเนี่ย ดีจริงๆเลยที่ไม่ได้สู้นะ เฮ้ยปล่อยฉันนะไอหมาโง่ นี่แกน่ะมายุ่งกับเจ้านายของฉันทำไมกันเจอนี่หน่อย เฮ้ยปล่อยฉันไปนะไอหมาไม่งั้นโดนนี่ เฮ้ยจะบอกอะไรให้นะฟันของฉันน่ะคมกว่าแกอีกงังเฮือ โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอเวนเอ้ยไอหมาบ้าแกทำไมฉันบ้าแล้วนะเนี่ยครั้งนี้ฉันจะล้างแค้นแก ค้างคาวจงมาที่นี่ระบัดนี้ ไปดูดเลือดมันมาซะ ฮะอะไรกันน่ะไม่จริงน่ะมันก้มก้มก้นทำไมเนี่ย เฮ้เฮ้เจอนี่ไปหน่อย ตูมระเบิดนิวเคลียร์ เฮือคือค้างคาวตกเป็นสายฝนเลย แดมเจอหมาแดบไปหนึ่งที โอเคละสำหรับในคลิปนี้มันก็สั้นไปหน่อยนะ2ตอนเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกสักตอนก็แล้วกันนะรวมเป็น3ตอนโอเค ไปได้เลย เฮ้อเธอไปแล้วงั้นเหรอเนี่ยน่าเบื่อมากเลยนะที่จริงฉันควรใช้เวลาว่างกับเหล่านั้นไปกับการเล่นเกมนะ เอ๋นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน รู้สึกว่าลีโอเองก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นกันสินะสงสัยจังเลยว่าเขาจะจัดการกับมันได้หรือเปล่า เอ๋ เมื่อฉันตะโกนเข้าไปในหัวมันก็ทำให้ฉันเหมือนกับว่าวิญญาณของฉันออกจากร่างเลยงั้นเหรอ แล้วก็ในตอนนี้ฉันเข้าไปในสมองของคนอื่นแล้วงั้นเหรอเนี่ย พวกเขาเองก็เคลื่อนไหวไม่ได้ด้วยสินะ อีกอย่างนี่เองก็เป็นกลลวงของพระสันตะปาปางั้นเหรอฉันจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะ เขาเลียนแบบฉากนั้นในจินตนาการของผู้คน งั้นฉันเองก็จะลองทำมันดูละกัน จำลอง โอ้ว้าวโคตรเยอะเลยทองคำ เฮ้ยเดี๋ยวสินี่มันดีมากแน่นอนเลยนะเนี่ยทองคำเยอะขนาดนี้พวกเรากำลังจะรวยใช่แล้ว นี่มันดินแดนอมตะหรือเปล่านี่ทองเยอะแยะขนาดนี้เลยแย่แย่แย่ทอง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  เฮ้ยดูนั่นสิกุญแจ เฮ้ยจริงๆงั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยอีกอย่างกุญแจนั่นเยอะแค่ขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย พวกเราตามหาทุกที่แต่เราเองก็เพิ่งนึกได้งั้นเหรอเนี่ยนี่ไงกุญแจว้าวดีจังเลยนะในตอนนี้ฉันต้องหาโอกาสที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ ฉันไม่รู้ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการไปในที่ที่ปลอดภัย ลีโอที่นี่น่ะมีทองมากเลยนะไปเอามันดีกว่า เฮ้ยลืมความคิดนั้นไปได้เลยเฮ้อ ฮ่าฮ่าพวกเราเจอมันแล้วใช่แล้วละ ฮะเดี๋ยวสิอะไรกันเนี่ยกุญแจหายไปไหนกัน เฮ้ยดีนี่หว่าไอลีโอหยุดมันหยุดมัน ฮ่า เฮ้ยฮ่าฮ่าทองทองทองเฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย มันหยุดทำงานทันทีหลังจากที่ฉันออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ แต่ในตอนนี้นั้นพวกเรานั้นอยู่บนสะพาน แต่พวกเขาเองก็จะตามทันเวลาไม่นานหลังจากที่พวกเขาตื่นอีกอย่างมันเองก็เป็นสะพานสูง ถ้าเรานั่นโดดลงไปแล้วก็แน่นอนเลยละว่าเอมมี่ต้องเจ็บแต่อีกอย่างเธอนั่นเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นอีกด้วย แล้วถ้าให้พวกเขาต้องกระโดดลงไปล่ะ ฮ่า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 ทองทองทอง ฉันได้เป็นผู้ที่ควบคุมโดยพระสันตะปาปามงั้นพวกเขาเองก็น่าจะตื่นทันทีหลังจากที่รู้สึกเจ็บปวดสินะ แต่ฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลยแฮะถ้างั้นฉันจะลอง เพื่อที่จะพาพวกเขาออกไปจากสะพานฉันอาจจะปลุกพวกเขาขึ้นมาฉันสงสัยจังเลยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะถ้าฉันสร้างฉากที่น่ากลัวขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นกลัวจนกระโดดลงไปฉันจะลองทำมันดูแล้วกันจำลอง ฮ่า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 นี่มันดีมากเลยนะนี่พวกเรากำลังจะลงไปเย่เย่ ฮะ เดี๋ยวสินั่นมันเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวสินี่มันปีศาจเรื่องไงกันตัวใหญ่เท่าตึก100 ชั้นนะ
Get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh.
โอ้โอ้พระเจ้ามันกำลังจะตีเรา
I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit.
I am the storm that is approaching.